แต่วันนี้เราจะมาโบโบเบเบ้ไม่ได้
เออโบโบเบเบไม่ได้ด้วย
ใช่เรามาย่านเยาวราช
อ่าใช่แหล่งของ
อ่า กินของอร่อยและที่พักเด็ดขนาดนี้เรามีภารกิจ
อีทอีท ด้วยงบห้าร้อยบาท
ห้าร้อย นี่ไงอยากกินอ่ะอยากกินอ่ะ มันคืออะไรน้ำผลไม้ปั่นโอ้ยมีผลไม้ด้วยอ่ะโกลา
ไม่หรอ โอ้
จริงๆนี่ต้องสั่งรักษาแผลใจครั้งนี้
ทำไมอ่ะใจเป็นไร
ใจไม่ดีใจไม่ค่อยดี ครั้งนี้นิ้นจะซื้อรักษาแผลใจเพราะว่าครั้งหน้านิ้นจะไม่รักษาแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะนิ้นนิ้นเป็นตัวแม่
ชอบความมั่นนี้มากอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรามา staycation
กันที่
โรงแรมอาศัยค่ะ
Honey, I made you breakfast, fresh coffee and bagels too. A new day is waiting for us. We got lots of fun stuff to do. Let's go to the zoo and feed the monkeys. I can lend them your baseball cap. Let's make the day a very lot fun. Growing up is just a trap.
ถ่ายรูปแชะแชะแชะมุมสวยมาก
มุมเลิศเกิน
จึงเกินไป
ใจกลางคืนก็ยังเลิศ
กลางวันก็แสงปังมาก
โอ้ย
In a big brown bag.
ก็วันนี้นะคะรันเนี่ยก็ไปสอนบัลเล่มา แล้วก็เราก็มีวันหยุดกันน้อยมาก เพราะว่าเรียนก็
ใช่ เรียนห้าวันต่อสัปดาห์แล้ว
ห้าวันแล้ว
เราก็เลยขอพักหน่อย
แล้วก็ ใช่ก็เลยมาเช็คอินแบบเปลี่ยนที่นอนนิดนึง
ที่นี่ ใช่ แต่วันนี้เราจะมาโบโบเบเบ้ไม่ได
เออ้โบโบเบเบไม่ได้ด้วย
ใช่เรามาย่านเยาวราช
อ่าใช่แหล่งของ
อ่า กินของอร่อยและที่พักเด็ดขนาดนี้เรามีภารกิจ
อีทอีท ด้วยงบห้าร้อยบาทแต่แต่แต่ไม่ใช่แบบว่ากินทั้งหมดทุกคน
ห้าร้อยเราจะ
เป็นแบบของกินจุกจิกหลังกับ
จิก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 เออ
หลังจากที่เราแบบดินเนอร์กินข้าวแล้ว
อุ้ยดินเนอร์เราจะเดทกันอีกแล้วเหรอ
เพราะว่าเรามาโรงแรม ไม่ใช่ เพราะว่าเรา <laughs> ไม่ใช่ เพราะว่าเพราะว่าเรามาโรงแรมใช่ไหมเราก็ต้องทานอาหารของโรงแรม
เออ
เพราะว่าที่เนี่ยรันรัน่กับนี้นะเคยมาแล้วมาเป็นคาเฟ่ตอนกลางวันถ่ายรูปเล่น feel feel กรุบกรุบ
ใช ใช่แล้ว ถ่ายรูปจึ้งมากคือรูปคือรูปที่เราเคยไป
สวย อ่าได้
เออตึงตึง
ปิ้งปิ้งปึ้งใช่
เยอะ
สวยมากก็อยากให้ทุกคนลองมาทำคอนเทนต์ที่นี่ดู
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่อยากจะพลาดเพราะว่าอาหารโรงแรมเขาอร่อยเราก็เลยจะต้องเช็คอินโดยการกินอาหารโรงแรมด้วย
เด็ดจริงเด็ดจริง นิดนึงแล้วก็จะไปหาขนมซุบจิ๊บซุบจิ๊บในงบห้าร้อย
ใช่พอเราเลือกมาแถวเยาวราชอยู่แล้วเราจะแบบมานั่งพลาดไม่ได้แต่มันก็มีแผน X ค่ะทุกคน เพราะว่าฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาหนักมากเลยค่ะ
แผน X เฮ้ยลงมาเฮ้ยลงมามากเลยค่ะ
แล้วคือ
ตอนนี้พายุเข้าเลยค่ะแล้วก็จะเดินเยาวราชยังไงเพราะพวกเราโอ้ใส่ sneaker กันขนาดนี้โอ
ซ้ึ่งถ้าเลี่ยงได้ก็จะดีกว่า
ใช่ค่ะก็คือห้าร้อยอยากจะบอกเพื่อนว่าห้าร้อยเนี่ยคือสองคนรวมกันแล้วนะ
รวม ใช่แล้วก็รวมพวกค่าลงค่ารถอะไรอย่างงี้นะนอกจากแบบว่าจะขอขอบคุณพี่เคิลนะคะ
เออ
ที่จะขับรถพาพวกเราไปให้ก็จะแบบว่า
จะได้ประหยัดงบให้เรานะคะ ว้ายพี่คันใจดี
ใจดีที่สุดเลย
นี่ก็ใจดีมาก
อยากจะให้พาทัวร์โรงแรมนิดนึง เพราะว่าเขาไม่ได้มีแค่คาเฟ่นะ
อ่ะใช่ใช่ใช่
บาร์เขาก็มีแล้วก็
จริง
เออเขาเรียกว่าอะไรนะกิจกรรม
มีสนุกให้เล่นด้วย
ใช่
พวกเรานี่เล่นสนุกกันแบบช่ำมากช่ำหมายถึงนิ้นไม่ช่ำแต่โกลันช่ำช่ำเลยช่ำเลยอย่างงี้โป๊ะโป๊ะเลย
ด้วย ช่ำ ช่ำช่ำชอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเอานี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เอ่อ
area ล็อบบี้
เอ่อล็อบบี้
ล็อบบี้
เราไปดูกันที่ว่าล็อบบี้ของโรงแรมอาศัยเนี่ยมีอะไรบ้าง
เออ มา
ไปตามเรามาเลยดีกว่า ก่อนที่จะไปกินข้าวนะคะ ทุกคนต้องทำเราต้อง
พอตอนนี้หิวมาก
ทำงานคง step ทำงานก่อนแล้วค่อยกิน
ใช่ค่ะ <laughs> ตอนนี้เรามากินร้านอาหารแจมแจมของโรงแรมนี่เองนะคะ เป็นสไตล์ Neo Thai Chinese โอ้
ที่โรงแรมอาศัยนะคะ ก็จะมีทั้งคาเฟ่อะไรอย่างนี้ด้วยตอนกลางวันมี่บาร์ด้วย
ใช โอ้และอาหารคือน่ากินมากทุกคน
จะบอกว่านี่คือเมนูใหม่ของทางร้านนะ เพราะว่าทางร้านก่อนหน้านี้ที่เรามากินเนี่ยจะเป็นฟิวชั่น
อ่ะใช่ใช่เป็นอีก อีกเมนูเลย
อาหารไทยอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็เรามาลองกินครั้งแรกทุกคนก็จะเป็นแบบ
อันนี้เมนูแนะนำใช่ไหมที่เขาบอกอันนี้คือแนะนำแนะนำ signature signature อันนี้ก็จะเป็นเมนู
ใช่ signature signature
signature นะคะทุกคน อุ้ยทุกคน อันนี้คือ
น่า prawn toast
prawn toast นะคะ คือมันเป็นเขาเรียกอะไร เป็นแซนด์วิชกุ้งทอดราด
ราดน้ำน้ำยำสมุนไพรแซนด์วิชกุ้งราดน้ำยำสมุนไพรก็คือมีฟิวชั่นไทยด้วย
ราดยำ เออ ใช่ คือพูดไม่รู้เรื่องเพราะอะไร หิว
หิว
หิวมาก
และอันนี้ก็เป็นแบบ combo นะทุกคนสั่งหนึ่งได้ถึงสองอ่ะ
โอ้มีนี่ มีหมู หมู มีไก่และมีเนื้อ
ไก่
มีแซลมอนเออ
ใช่ ใช่ อันไหนมีอะไรบ้างนะนิ้น
หมู
หมูหมู
หมูไก่เนื้อ
ไก่ เนื้อ
แซลมอนเอ
แซลมอนโอเค
ออันนี้มากัน
เรียนครบนะ
ครบครบครบ อันนี้จานสุดท้ายที่เป็น signa
signature ฟักทองทอดไข่เค็มค่ะทุกคน แค่ฟังชื่อก็แบบอยากจะลองแล้วเพราะว่า
อยากกินมาก
ฟักทองแล้วก็ชุบเกล็ดไข่เค็มด้วยนะทุกคนมัน
ฟังแล้วนัว
เออ
ฟังแล้วคือฉ่ำ
มันน่าจะเข้ากันอ่ะฉ่ำอร่อยฉ่ำ
จริงและนี่คือเมนูที่เราสั่งมาเพิ่มนะคะ มีหลายอย่างมาก อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของเมนูที่ร้านแจมแจมเท่านั้นนะคะถ้าเกิดอยากกินอีกก็มีอีกเมนูนอกจากนี้
อันไหน ใช่ ก็จะมีอันนี้เป็นสลัดรวมซอสยูสุนะคะทุกคน นี่มันชอบกินเปรี้ยวซอสยูสุโอ้โห
ส่วนอันนี้นะคะ คือช่วงเนี้ยนินอิน TikTok เนาะ อันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้ง คือ TikTok ว่าเดี๋ยวนี้มันแบบฝรั่งฮิตมากอยากกินแบบเกี๊ยวกุ้งแบบนี้แล้วแบบน้ำราดอย่างเงี้ย เป็นแบบมันๆแดงๆอย่างเงี้ย
เออแต่เรายังไม่เคยกินนะ
อยากกินมากคือจานนี้ ตอบสนองเลยนิดเอฟเลย
นินเอฟค่ะ
และอันนี้ โอ้โห
อันนี้ก็คือราด beef ซุกุเนะนะคะทุกคน กินกับไข่แดง
เนี่ยไข่แดง ไข่แดงอูเนียนเนียนพูดแล้วคือน้ำลายไหลแล้วตอนนี้
จะกระดือยดือยดือย น่ากินมากแล้วเอานี้ก่อนอันนี้ก่อน
อ่านั่นอ่านั่น
อันนี้นะคะก็คือขาหมูตุ๋นโกโก้
ขาหมู
ที่เลือกอันนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะทุกคน มันมีคำว่าโกโก้
โกโก้โอเคโกโก้
เลยเลยเลยอยากจะลองชิมเลยว่ามันพิเศษยังไง แล้วก็นี่ด้วยค่ะ มาพร้อมกับกะหล่ำปีหรือเปล่า ไม่แน่ใจ มันน่าจะเรียกว่ากะหล่ำปี
แล้วก็ไข่จิ๋วอีกอะไข่จิ๋วไข่นกกระทาไข่นกกระทาน่ารักมาก
อันนี้ไข่เอ่อ ทำไมมันเหมือนไข่เยี่ยวม้าเลยอะ
จานสุดท้าย
อุ้ยอันนี้ชอบมากเป่าฮื้อ
อันนี้นะคะผัดหมี่เป่าฮื้อซอส เอ็กซ์ โอ โอ้โห
น่ากิน
กินเลยได้ปะ
ช่ำ
เออขอกินเลยนะคะ
ขอลอง
นี่ขอรอนี้
ขอลองนี้ นั้นไม่นั้นนั่นกินอันนี้
โอเค
ขออันนี้แล้วกันเอาเนื้อ
ได้ นี่ขออนุญาต คนดูคลิปดูตอนกี่โมงคอมเมนต์มาค่ะ
อืม อร่อย
จริงเหรอ
อืม ไม่เสียแล้ว
อืมอร่อยมาก
เป็นเอฟ ซี ร้านนี้
อืม
มีกลิ่นวาซาบินิดๆคือรันชอบมาก มันกลมกล่อมลงตัว
อันนี้ก็คือมากินเหอะร้านแจมแจมแล้วอยู่เยาวราชมาง่ายเวอร์มี เอ็ม อาร์ที
อืม
เดินทางสะดวกอีกครบ
คาเฟ่ถ่ายรูปก็สวย
ใช่
อาหารอร่อย
โรงแรมก็ดีโอ้ย แต่ตอนนี้ขอตัวไปกินก่อน
อืม อืม
ชิมไหมโกลัน
ไหนชิม
กินหมูนะ
อืม
ชิมไหมเพื่อน
เหมือนลอยได้อะพี่ขึ้น
อืม
เดี๋ยวพี่ขึ้นชิม
อืม
อร่อยใช่ไหม
อืมอันนี้อร่อยมาก
เราเหลือ signature นี้
อืม
อือหือโห
เดี๋ยวจะบอกว่านิ้น diet อยู่นะแต่ว่ายอมเลยมื้อนี้
ฟักทองชุบแป้งไข่เค็ม จุบไข่เค็มไข่
ชุบเกล็ดไข่เค็ม ชุบเกล็ดไข่เค็ม ชิมสิ
อืม อืม
เค็มไข่เค็มไหม
อร่อย
ไข่เค็มเลย
กิน
จริงเหรอ
อันนี้ไม่ได้โอเวอร์นะทุกคน แล้วก็แล้วก็
นัวมากอ่ะ คือต้องสั่งอันนี้คือต้องสั่ง
เอาจริงๆอยากให้สั่งทุกอย่างที่มีบนโต๊ะนี้แล้วก็ใน
อืม
list เมนูที่แบบใครคนอื่นอาจจะชอบกินอีกแบบนึงอะไรเงี้ย
อร่อยมาก อืมเฮ้ยแต่อร่อยจริงเมนู signature เขาคือ
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยเลย
นินแล้วมันก็แล้วเขามีกากหมูทอดด้วยนะ
โอ้ย เขาต้องให้กินคู่กันปะ
ใช่
ขออนุญาตหั่นนิดนึงนะคะเพราะว่ากินสวยงามบ้างเดี๋ยวนี้เขาบอกว่านินกินเก่งขึ้นเปล่าค่ะมันเป็นแค่ในกล้อง
ฉ่ำ ดูสามชั้นดีทุกคน
อุ้ยทุกคนอันนี้อร่อยมากกุ้งเป็นตัวใช่ไหมกุ้งมั้ย กุ้ง <laughs> เห็นเป็นอะไรอ่ะ
กุ้ง
กุ้ง
อืม
อร่อย
คือหนูโซ่
คิมิโนโตะนี่ก่อนเอางี้นะคือเราเหมือนมาเดทกันหลายรอบแล้ว
อืม
เราไม่เดทกับคนอื่นหรอกเราอยู่กันสองคนเงี้ยเรา happy
อร่อยมาก
ใช่ โอ้ ไอเราก็ว้าวุ่นเลย
มีเพื่อนเหมือนแฟนเนี่ย
เฮ้ยมันนุ่มมากอ่ะ
แทบจะแบบไม่ต้องเคี้ยวอะดูจากทรงอืมรักเพื่อนไหมล่ะให้เพื่อนกินเนื้อตัวเองกินมัน
ดีดีดี
อืม
อร่อย อร่อยมาก
ใช่สั่งเพราะว่าชื่อเมนูเลย
หมูหมูโกโก้
อืม
คนเรา เรายังโกโก้เลยมันไม่เกี่ยวอะ
ไปเรื่อย
ขอโทษไปเรื่อยอะค่ะ
มาสองอย่างสุดท้าย
ลาบบีฟ คนละหั่น อุ้ย หืม มันจะอร่อยทุกเมนูเป็นไปไม่ได้ อร่อยทุกเมนูจริง แต่นี่ชอบอันนี้มากเลยอะ
ใช่อันนี้อร่อย
อันนี้คือแบบอร่อยลืม
มาอย่างสุดท้าย
อันนี้คือหมี่ผัดเป่าฮื้อเมนูสุดท้ายที่เราจะชิมหมี่เป่าฮื้อ
สไตล์
อร่อยมาก
ใช่ไหมอร่อยมาก
คือถ้ามานะ ที่ต้องสั่งเลยนะ
หมดเนี่ย
วันนี้อ่ะอันนี้ต้องสั่งอันนี้ต้องสั่งอันนี้ต้องสั่งอ่ะ signature สามอันอ่ะ
มันคือ signature อันนี้อยากให้สั่งด้วย
นะอันนี้อันนี้
อันนี้ก็อยากให้สั่งคือเอาจริงๆนะ
ทุกอย่างอ่ะ
ทุกอย่าง
มันอร่อยมากอ่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปเติมพลังก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวเราต้องใช้
จริง
energy ในการหาขนม
หวาน
ของหวานนะเนาะข้าวปุ๊บแล้วก็ต้องของหวานต่อ
ของหวาน
เออของหวาน
ด้วยงบ
ห้าร้อยสองคนห้าร้อยไปขอตัวกินก่อนนะคะ โอ้ยอิ่มอ่ะ
อิ่มมาก
อิ่มแบบ
หมดทุกอย่าง
กลายไปอยู่ในท้องเราหมดนะคะลีนเลย
แต่ว่า
ยังไงอะ
กินข้าวเราจะไม่กินหวานได้ยังไงล่ะคะ
อุ้ยก็ไม่ได้ป้า ที่เราจะไปกินหวานแต่งบห้าร้อย
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปโผล่ที่ไหนนะคะในงบห้าร้อยของเราไปกันเถอะอยากหิวของหวานแล้วอะของข้าวมันแบบ
โอ้โห
ต้องกินของหวานแล้วอะ
อยากหิวของหวาน
ไปค่ะ
เอ๊ะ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 
Let's go let's go ของหวานของหวานแต่ไม่แต่เมื่อกี้อร่อยมากอะอิ่มแต่อร่อยมันเป็นการอิ่มที่อร่อยที่มีความสุขมาก ขอกินอีกได้ปะ คำเลยกำลังคำเลย
ไม่ใช่หอม
เหรอ
หอม
อ๋อ อยากดูของ
เฮ้ยเราต้องซื้อยาสีฟันด้วยนะ
เอ้ยเอ้ยไม่ไม่แต่โรงแรมเขามีเขามียาสีฟันให้
แล้วมันจะอร่อยไหมล่ะ
อ๋อเราต้องเอายาสีฟันที่อร่อยด้วย
ซื้อติดไงติดกระเป๋าเดินทางไง
อ๋อโอเคโอเค โอ้ยอยากกินลูกกออ่ะ มันน้ำผลไม้ปั่นอ่ะ
ก็ถือว่าเป็นของหวาน
ก็ถือว่าเป็นของหวานนะ มันคือน้ำผลไม้ปั่นเว้ย
เหรอ
ใช่
อุ้ยเขาถือดอกไม้ให้เราหรือเปล่า
จริงเหรออุ้ยเราจะได้ดอกไม้ทุกคน
อุ้ย
นี่กระบองเพชร <laughs> ไม่ใช่
นู่น
อ๋อ
นู่นนู่นนู่น
เราถ่ายเขาไม่ได้
อุ้ยอยากกินไอติม
พี่เคิลเดินมาทางนี้ก่อนได้ไหมคะ ของกินเราก็ไม่หวั่นกลัวลัน
เออพอตอนแรกเหมือนจะไม่อยากกินแล้วแต่ว่าตอนนี้
ตาลุกวาว เฮ้ยอันนี้คืออ๋อ
คนลุกคนลุก อุ้ยมันกระลองเปล่าไม่ใช่อะไรอะ
เฮ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ
กระลอง
รอมากะลองเหรอเราอยากกินมากะลอง มอกะลอ
อยากกินอ่ะ
นี่ไงอยากกินอ่ะอยากกินอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันคือร้านน้ำผลไม้ปั่นโอ้ยมีผลไม้ด้วยอ่ะ
อันนี้เหรอ
โกลา
โอ้ มันคืออะไรอะคะสวยสุดในซอย
คือเสาวรสสับปะรดครับ
ว้าย
ไข่
สาวรส
ว้า สับปะรดกับสับปะรด
สับปะรด
แล้วก็มะม่วง
ใช่ครับ
อุ้ยน่ากินกูกินนี้เลยดิปะ
อินเตอร์ก็มีนะครับ
หมวยอินหมวยอินเตอร์
เฮ้ยเรา
มันต้องหนูแล้วแหละ
<laughs> แล้ว
อันไหนคือหมวยอินเตอร์
ของหนูอะไรนะคะ
หมวยอินเตอร์ครับฝรั่งใส่บ๊วยครับ
คะ อุ้ย
งั้นหนูขอสวยสุดในซอย
สวยสุดในซอยหนึ่งแก้วนะครับ
ของหนูเอาหมวยอินเตอร์ค่ะ
หมวยอินเตอร์นะครับ
insert
อ่ะ insert insert
หมวยอินเตอร์
หมวยอินเตอร์ อันนี้สวยสุดในซอย
สวยสุดในซอย
สวยสุดในซอย
อะไรเนี่ยสวยสุดใน
ซอย
ประเทศ
หนึ่งร้อยหกสิบแปด
ยอมยอมตัดออกนะพี่พี่เอิร์ธไม่ใช่พี่เอิร์ธ
หนักหนัก
พี่อาร์ตตัดออกนะ
หนัก กี่บาทนะคะ
หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทครับสองแก้ว
จดด้วยนะนิดหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทแล้ว
โอเค ร้านแรกเราก็จะเข้างบแล้วที่เราตั้งแล้วนะ
ใช่
mission ไม่เป็นไร mission เราวันนี้
อีกครึ่งเดียว
รอบหน้าฝากออเดอร์รักษาแผลใจนะครับ
อุ้ย
เปรี้ยวเผ็ดเผ็ดฟันครับ
นี่ ละชื่อแบบชื่อได้มากอะ
คืออะไรอ่ะ
รักษาแผลใจ
ฝรั่งปาดราดน้ำตาลพริกสด
กระท้อนลอยแก้วมีนะครับ
อุ้ย
คิวที่สองร้อยหกสิบเจ็ด
โอเคค่ะ
รออีกสองร้อยคิวครับ
อีกนานไหม ฮะ
รออีกสองร้อยคิว
รอไปเลย
รออีกสองร้อยคิว
ขวามือได้เลยครับคิวต่อไป
โอเคค่ะ จริงๆนี่ต้องสั่งรักษาแผลใจครั้งนี้
ทำไมอ่ะใจเป็นไร
ใจไม่ดีใจไม่ค่อยดีครั้งนี้นิ้นจะซื้อรักษาแผลใจเพราะว่าครั้งหน้านิ้นจะไม่รักษาละ
ทำไมอ่ะ
เพราะนิ้นนิ้นเป็นตัวแม่
ชอบความมั่นนี้มากอะ
ข้างหน้านี้จะไม่รักษาแล้ววันนี้
วันนี้เป็นอะไร ดีดอะไรก่อน แป้งก็กินไปแค่มื้อเดียว
หนูชื่อเมนูที่หนูสั่งคือสวยสุดในซอย
ของหนูคือหมวยอินเตอร์
เออจริง
จริง นอนหลับฝันดีนะจ๊ะ
อุ้ยอุ้ย
จุ๊บจุ๊บ
อุ้ยอุ้ยโกลันโกลันถ้าเกิดถ้าเกิดเรามีคู่เราจะซื้อเมนูสุดที่รักให้
อะไรอะ
อีกหลายปีอะ เล่นไป
อ๋ออีกหลายปีคือถึงจะได้เลี้ยงเลี้ยงน้ำเพื่อนแจแก้วหนึ่ง
ไม่ซื้อให้ที่รักไง
อ๋อซื้อให้เขา
ก็เมนูชื่อสุดที่รักอะ
อ๋อ
เออ
โอเค get ละ นึกว่าซื้อให้ผม
ไม่ซื้อให้ซื้อให้โกลันก็ต้องเป็นเมนูหมวยอินเตอร์นั่นแหละ
ใช่ไหม
อุ้ยน้ำนางเอกคิดถึงพิมพ์เลยอะ
ใช่ใช่น้ำนางเอกต้องเป็นพิมพ์ที่ถือแก้วไว้
เออถือแก้วเป็นน้ำนางเอกพิมพ์คือเพื่อนของเราสองคนนะคะ
ใช่ค่ะเพื่อนที่มอ น้ำนางเอกเหมาะกับเขามาก
เออมีอะไรอีกอะ
ตัวตึง
อุ้ยพ่อพันธุ์ชั้นดี
อะไรนะ
ชื่อเมนู
พ่อพันธุ์ชั้นดี
พ่อพันธุ์ชั้นดี
เขาคิดชื่อเมนูเก่งนะ
จริง
ปีงบสามร้อยทำไมรู้สึกเหมือนแบบ
โอเค
เหมือนจะแบบต้องหันควับหันควับไปตลอดเลยอะ
เพราะเพราะแล้วก็รันใส่หมวกอะแล้วมันก็เป็นปิดทัศนสายตา
อ๋อ
ทัศนสายตาทัศนวิสัย
แล้วข้าวคั่วกับพริกปั่นนี่คืออะไรเหรอ
ใส่ใส่ เข้าขั้วไหนอะ
อันนี้ใส่ของยำนะคะลูกค้ายำ อ๋อ นึกว่า
อ๋อ
ให้ใส่ในน้ำ แกะให้นะ
โอ้ยทำ
ลาลาลา
มันเป็นอีกช้อยที่ถ้าเกิดฝนตก แล้วแบบว่าอยากออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยถ้าฝนตกที่โรงแรมแล้วอยากออกมากินข้าวข้างนอกก็มาที่นี่ได้เพราะใกล้ๆโรงแรมเนาะ
อืม
อร่อยปะ
มันคือน้ำฝรั่งแบบน้ำฝรั่งอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
น้ำฝรั่งที่เป็นน้ำฝรั่งเลยอ่ะ
อืมแล้วมัน แล้วมันมีแบบเหมือนพริกบ๊วยอ่ะ อร่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่ะ เออยังชิมของกู
เอาหลอดจำวันนี้นะ
อ๋อ
เซตนะ อร่อยนะ
อืม เอาเหลืองบเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบ อืม
มันห้าร้อยอ่ะมันเกินงบที่เราตั้งไว้ หรือเราจะกินชิ้นเล็กนี้
ชิ้นเล็กๆแล้ว
หรือเราจะกินข้างล่าง
ข้างล่างคือเป็นยังไงเหรอ
อุ้ยอยากกินอันนี้อันนี้มีไหมอ่ะ
ทำไมเราต้องกินไม่เหมือนกันสักอย่าง
<laughs> อ๋อเหรอคะ เอาไงยีโกรัน อืม
อ่า
มันมีเม็ดๆด้วยอ่ะ กินอะไรเดี๋ยว
ตามกันนี้
<laughs> ขอโทษกันแล้วกัน อันนี้ก็หมดใช่ไหม เฮ้ย กินร้านนี้แหละ เอาดังไหม
ดังไหม อุ้ยมีหนึ่งที่เราใจตรงกันแล้ว dark choc
เออเออเอา dark เอา dark ร้านนี้แบบ ร้านรักสุขภาพ เขามีแคลอรี่บอกด้วยอ่ะ เขามีคีโตด้วยอ่ะ พ่อนี้กินคีโตก็มา eat ได้ พี่คนน้ำวันนี้อร่อยมากอ่ะ แต่หนูกินไม่ได้ทุกวันหรอก
น้ำผลไม้เหรอ เหมือนบูธปะ
คนละแนว
บูธหนืดกว่า หมวยอินเตอร์คือเหมือนฝรั่งแล้วก็จิ้มกับบ๊วยอ่ะ
mission เรา complete นะ ไม่ถึงสามร้อยเลย
ไม่กินเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ ร้อยกว่าบาท
นี่ดูให้ร้อยหกสิบแปดกับร้อยสิบสองร้อยพอดีสองร้อยเก้าสิบ
บอกเลย อุ้ย
โอ้ดีไม่เกินงบ
คือถ้าเกิดว่ามันไม่มีงบอะ
นี้มันมีที่แกะ
นิ้นอะจะเอาอีกถ้วยละ
เพราะว่าเขาถามว่ากินคนละอันไหม
เขาเลย
ไหนๆเขาก็ cheat day แล้วไง
ใช่ แต่เราทำเพื่อเราจริงใจกับทุกคน เรากินในสามร้อย อุ้ยน่ากินมาก อุ้ย ช้อนน่ารั
ช้อนน่ารัก
ก
จักรปูยิ้ว
กินแล้วจะได้รู้สึกไม่ค่อยผิดนะทุกคน อือหือ
อืม
อีกถ้วย
เพิ่งเคยกิน
เป็นไงบ้างรสชาติ
อืมอร่อยอ่ะ มันเหมือนมูสช็อกโกแลตอ่ะ
แต่มันคือไอติมเหรอ
มันคือมูสหนูว่ามัน
หรือว่าเจลาโต้
มันเป็นมูสเลยแหละ
คือมูส
และเป็นแบบ dark choc
อร่อยอ่ะพี่เฟิร์น อร่อยมากอ่ะ แนะนำ recommend ร้านนี้เลยใครที่มาแบบว่า มาหลบฝนแบบเรา <laughs> ไม่มีที่ไปเดินไม่เขาเรียกอะไร ไปเดินย่านเยาวราชไม่ได้ มากินที่นี่อร่อยเหมือนกัน ในงบสามร้อยด้วย อิ่ม
อร่อยอ่ะ
โอเคค่ะทุกคนพวกเราก็อิ่มมาก แล้วก็ทำตาม mission ได้สำเร็จนะคะ สามร้อยนะคะ ไม่ใช่ห้าร้อยพวกเราเก่งนะ
เราเราลดลดลด
ลด budget ลง
เราลด ได้
นอนนอนเยอะ อันเนี้ยเขานอนไม่ใช่นอนน้อยทุกคน นอนเยอะ
นอนน้อย
นอนน้อยก็ได้ <laughs> โอเค
แต่เมื่อกี้มันเพิ่งตื่นไง
นะไปที่
ค่ะก็ทำตามเป้าหมายได้สำเร็จนะคะ แล้วก็พาทุกคนมากินนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้พวกเราทำอะไรนะคะก็คอมเมนต์มาได้
คอมเมนต์บอกได้เลย
อยากให้เราไปนู่นไปนี่ คอนเทนต์นั้น คอนเทนต์นี้
บอกได้เลยนะคะ พวกเราอ่านทุกคอมเมนต์
ใช่ค่ะ
วันนี้ไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมไปซื้อกินตามกันนะคะทุกคน อร่อยมากๆเลย
บ๊ายบาย
แต่ระวังอ้วนนะจ๊ะ
ถ้าไม่อยากอ้วน ก็ไม่ต้องกิน
โอเค
บ๊ายบาย
ได้ครับครับ